ใครบ้างคะในที่นี้ที่รู้สึกว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นั้นดูเป็นเรื่องยุ่งยาก ฉันเป็นพนักงานประจำแล้วฉันจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจคอนโดปล่อยเช่าได้จริงหรอ คือรู้สึกว่าอสังหาริมทรัพย์นี่เป็นเรื่องไกลตัวสำหรับฉันมาก แต่วันนี้ค่ะแจงมีหลักฐานยืนยันในการที่เราเป็นพนักงานประจำแล้วสามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ จับกำไรตั้งแต่แรกซื้อหลักแสน บางคนหลักล้านสามารถทำได้ค่ะ และมีกระแสเงินสดต่อเดือนหลักหมื่น อันนี้ก็สามารถทำได้ สวัสดีค่ะ อยู่กับแจงนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ห้องของนักลงทุนสวยๆแบบนี้เลยนะคะที่นี่นะคะทำเลศรีนครินทร์พระรามเก้านั่นเองค่ะ หลายๆคนเนาะที่อยากลงทุนในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์ แล้วการที่เราเป็นพนักงานประจำอ่ะแค่ใช้สลิปเงินเดือนลงทุนได้เลยจริงเหรอ จริงค่ะ สลิปเงินเดือนนะคะทำไมถึงมี power ทำไมถึง มีต้นทุนที่สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ได้เลย นั่นก็เพราะว่าแบงค์เขามองอาชีพพนักงานประจำเป็นอาชีพหนึ่งค่ะ ที่มีรายได้มั่นคงสามารถที่จะส่งตัวเงินคืนให้กับแบงค์ได้ แล้วสลิปเงินเดือนสามารถขยายวงเงิน cover เงินกู้จากรายได้พนักงานประจำ ห้าหมื่น หกหมื่น สามารถกู้ซื้อคอนโด สี่ล้าน ห้าล้านได้เลย จริงหรอ จริงค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงมือแบงค์แจงจะมีในส่วนของตัวทีมงานของแจง เป็นคนคิดวิเคราะห์ตัวเลขให้ก่อน เพื่อที่จะดึงศักยภาพทางด้านการลงทุนของนักลงทุนแต่ละท่านออกมานะคะ เครดิตของนักลงทุนแต่ละท่านนะคะ ที่ไม่เท่ากัน เราก็จะซอยย่อยแต่ละทำเลให้เห็นเลยว่าเฮ้ยห้องนี้ราคา สี่ล้าน เหมาะสมกับนักลงทุนท่านใดบ้าง นี่คือการวางแผนตัวเลขของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เป็นพนักงานประจำมีธุรกิจคอนโดไม่ใช่เรื่องยาก เอกสารไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คุณคิด การดำเนินการ การดำเนินเรื่อง การถือพอร์ตอสังหาริมทรัพย์หลักล้านก็ไม่ใช่เรื่องยาก เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมจากการที่เราเป็นพนักงานประจำอีกต่อไป เพียงแค่วันนี้นะคะ คุณศึกษาหาความรู้เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะแล้วคุณจะรู้เลยค่ะว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ มีข้อดีอีกมากมายหลายประเด็นมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นกำไรก้อนแรกหลักแสนค่ะ กระแสเงินสดต่อเดือนหลักหมื่นค่ะ สมมุติถ้าได้เดือนละหมื่นนะคะ ต่อปีอยู่ที่แสนสองในตัวอสังหาสมมติว่าเราส่งแบงก์อยู่ที่เดือนละหมื่น มีในส่วนของตัวเงินต้นและในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะคะ มันจะถูกตัดออกเป็นสองกอง ในส่วนของตัวเงินต้นเนี่ยค่ะ เปรียบเสมือนการออม เมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วันนี้สมมุติว่าคุณซื้อมาสองล้านห้าแน่นอนค่ะ ผ่านไป ห้า ปี สองล้านห้า นี้ก็อาจจะลดเหลือ สองล้าน ในส่วนของตัวยอดหนี้ของคุณ ห้าแสน ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวดอกเบี้ยและเงินต้น สมมุติว่าครึ่งๆนะคะ อย่างน้อยเงินต้นของคุณก็เก็บอยู่ที่ สองแสนห้า สองแสนห้า นะ วันที่คุณขาย คุณจะไม่เอากำไรเลย คุณจะขายเท่าต้นทุนก็ได้ แต่คุณไปปิดหนี้แค่ สองล้าน อีก สองแสนห้า คือเงินที่คุณสามารถเก็บเข้ากระเป๋าได้ ราคาอสังหามันเพิ่มขึ้น มีในส่วนของตัว Capital Gain ที่เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาที่เราถือครอง คุณอาจจะขายได้นะวันนั้นอยู่ที่ สาม ล้าน อีก ห้าแสน คือ Capital Gain ที่เพิ่มขึ้น ก็เก็บเข้ากระเป๋าบวกอีก สองแสนห้า เป็น เจ็ดแสนห้า นี่คือรายได้จากอสังหาริมทรัพย์อีกหนึ่งช่องทางที่หลายๆคนไม่รู้ค่ะ ไม่เข้าใจหลายๆคนไม่ได้ศึกษา ทุกอย่างมีวิธีการ ทุกอย่างมีเทคนิคทางด้านการลงทุนทั้งหมดค่ะ จากกระดาษใบเดียวที่หลายๆคนมองข้าม และที่หลายๆคนมองไม่เห็นคุณค่าของเขา วันนี้พนักงานประจำนะคะ สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีคอนโดให้เช่า ถือพอร์ตหลักล้านได้ เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ ศึกษาหาความรู้ทางด้านการลงทุน และมีวินัยทางด้านการเงิน แน่นอนค่ะ ความสำเร็จในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของคุณไม่ไกลเกินเอื้อมอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานประจำแล้วอยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ทัก inbox กันมานะคะ แจงยินดีให้คำแนะนำและเป็นเพื่อนคู่คิดกับคุณตลอดเส้นทางระยะเวลาที่คุณถือครองค่ะ การลงทุนอสังหาไม่ใช่เรื่องยากให้แจงเป็นที่ปรึกษาให้คุณสิคะ แล้วพบกันนะคะ ทักกันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ